ผมชอบชื่อหนังนะครับหลายๆเรื่องแต่ว่าเรื่องนึงที่ดีมากคือเรื่อง บักอึดถลาลม บักอึดถลาลม
ลุงโก่งกระแดง ลุงโกร่งกางเกงแดงใช่ป่ะ
ไม่ใช่บักอึดถลาลมคือซุปเปอร์แมนนะครับซุปเปอร์แมนเลยที่บินเนี่ยภาษาเราเขาเรียกบักอึดถลาลม
ฮะ ไอ้คนเบือก
เอ้ยเรียกคนเบือกเป็นคนหยาบคายเป็นคนหยาบคาย
มีใครดีๆบ้างเอากางเกงลิงมาใส่ข้างนอก
มันเป็นเรื่องของ escape การพาฝันอาจารย์จริงจังเกินไปหรือเปล่าแต่ฟังก่อนอาจารย์ฟังก่อน
ฮะ พาฝันอะไรคือหมกมุ่นสิเอากางเกงนี่เอาเซ็กซ์เข้ามาใส่ข้างนอก
โอ้ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นซุปเปอร์แมนเนี่ยบินไม่ไหวเพราะว่าบักอึด ต้านลมแล้วประเด็นอย่างนี้คือ
เล่นจุดอ่อนนะเดี๋ยวเอาคืน
อย่างนี้ <laughs> คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับเขามีการประกาศว่าซุปเปอร์แมนเนี่ยกลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่เป็นไอคอนตลอดกาล number one นะครับผมไม่ถึงขนาดชอบซุปเปอร์แมนแต่ผมเห็นด้วยว่าสิ่งที่ซุปเปอร์แมนทำมากับสังคมโลกตลอดเวลาในการปรับเปลี่ยนบริบทต่างๆเนี่ยมันเป็น marketing ที่ดีมาก
มันเป็นเรื่องของความหวังครับเพราะว่าตอนนั้นต้องบอกว่าญี่ปุ่นมันย่ำยีไง เพิร์ลฮาร์เบอร์แตกกระจุยไปเพราะฉะนั้นนั่นน่ะคือการที่รู้ตัวว่าเราจะต้องสู้แล้วเป็นการใช้ไอ้ตัวซุปเปอร์แมนเนี่ยเป็นตัวฮีโร่
แต่ผมว่าซุปเปอร์แมนมันเก่งเรื่องเนื้อหา ต้องรับมือกับฮิตเลอร์ต้องรบกับนาซีต้องไปทำสงครามกับพวกเวียดนามคือทุกสมัยเนี่ยซุปเปอร์ฮีโร่ซุปเปอร์แมนมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาไม่เหมือนคนบางคนที่เอาแต่กิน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 แล้วก็ไม่ยอมถ่ายรูป
นี่ ผมว่านะไอ้กันน่ะยังไงก็สู้ญี่ปุ่นไม่ได้
ทำไม
ญี่ปุ่นมีก็อดซิลล่าก็อดซิลล่านี่มันดีนะคือขอต้องพูดถึงก็อดซิลล่าหน่อยเพราะว่าอะไรป่ะเนี่ยวันดีๆมันก็ถล่มเมืองแต่เมื่อมีผู้รุกรานเนี่ยก็อดซิลล่ากลับมาปกป้องเมือง เห็นไหม character ของไอ้ญี่ปุ่นมันมีอะไรท้าทายมีแปลกไปมากกว่าเปล่า
ไม่แต่เรา แต่ซุปเปอร์แมนคลาสสิกกว่ากูซุปเปอร์แมนอยู่มาขนาดนี้เกือบ80 ปีก็อดซิลล่าอยู่ๆแล้วก็หายไป
กางเกงลิงไอโชว์ไปเรื่อยตั้งแต่เด็กยันโต และอันเนี้ย
แล้วก็อดซิลล่าทำอะไรบ้าง
ดีไม่ดีเนี่ยเอาผู้หญิงมาอีกเอาโชว์กางเกงลิงอีก Wonder Woman
ก็อดซิลล่า ทำอะไรบ้างก็อดซิลล่า make love ไม่ได้ก็อดซิลล่าใส่แว่นตาไม่เป็นก็อดซิลล่าทำงานออฟฟิศไม่ได้นี่ผมขอเถียงเลยนะว่าซุปเปอร์แมนพอยุคที่เศรษฐกิจกำลังรุ่งเรืองซุปเปอร์แมนก็ไปทำงานออฟฟิศใส่แว่นตาซุปเปอร์แมนบาดเจ็บเป็น
เฮ้ยแต่อุลตร้าแมนมันแตกลูกเยอะได้ไงวะ
ก็อดซิลล่าทำอะไรบ้าง ฮะ
อุลตร้าแมนมันหลายรุ่นนะมันมีหลายคนเหลือเกินมันมี1 2 3 4 5 6 7 8 20 คนแล้ววันนี้ยังฉายอยู่เลยอุลตร้าแมนเนี่ย
ก็อดซิลล่าจีบ
ปราบก็อดซิลล่า
ก็อดซิลล่าจีบผู้หญิงเป็นหรือเปล่า
ฮะ
ก็อดซิลล่าจีบผู้หญิงเป็นเปล่า
ก็อดซิลล่าจีบผู้หญิงไม่เป็น
ผมรู้สึกว่าก็อดซิลล่ามันมีแต่ disaster มันทำลายทำลายทำลายแบบ
แต่ก็อดซิลล่าช่วยผู้หญิงนะ หลายครั้งที่เราเห็นเนี่ยมันเห็นผู้หญิงทีไรมันแพ้ผู้หญิงทุกทีมันกลับมาสงสาร
ก็อดซิลล่าช่วยผู้หญิงแต่ซุปเปอร์แมนมีอารมณ์ทางเพศเป็นจบ
นี่ฝรั่งเนี่ยนะ ผมบอกว่าอเมริกันน่ะมันแพ้ก็อดซิลล่าทำไมเปล่า
ทำไม
มันยังต้องปล่อยให้ก็อดซิลล่ามันรุกนิวยอร์กเห็นเปล่าแพ้แล้ว
<laughs>